รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ต้องขัง สามารถรับชมได้ทุกชั้น
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับผมไผ่ณพงษ์อธงกุล
และผมหลังเฉลิมศาสตรา
กับรายการ
กับรายการ
เรื่องเล่าเขาพริก
เรื่องเล่าเขาพริก
ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผม
ครับ
ด้วยการใช้เวลาไปกับการปรับปรุงห้องส่งของเราเนาะพี่หลังเนาะ
ใช่ฮะครับผม
เห็นห้องส่งอยู่อย่างนี้นี่จริงๆมันเป็นระบบ ซี จี นะครับผม
ครับ เอ่อระบบ ซี จี นี้สามารถทำได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ทำได้หมดเลยครับผม
ถ้าสมมุติผมอยากจะได้ฉากใหม่อย่างเงี้ย
เอาได้ได้ดิพี่หลัง
อ่า ผมอยากจะไปสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยยูโรอย่างเงี้ยไปได้ไหม
อ๋อคืออยากอยากจะไปถ่ายทำรายการที่นั่น
อ่ะ ฮะ
อ่ะเอาทีมงานจัดให้หน่อยครับผม
โอ้โห
เป็นไงพี่หลัง
อลังการงานสร้างเลย
อลังการเลยทีเดียวอ่า
อ่า สุดยอดเลย
อยากไปไหนอีกไหม
ผมอยากไปไปดูรถแข่งอ่ะเออสนามรถแข่ง
อยากไปดูรถแข่งรถแข่งโมโต จี พี มอไซค์
ใช่อ่ะอ่ะ
อ่ะโอเคครับทีมงานจัดให้ทีครับ เป็นไง
เฮ้ยใครอ่ะยืนมอง อ่ะกลับดีกว่ากลับดีกว่าดูเขาไม่พอใจเราแล้ว
เออ เออสงสัยเรามารบกวนเวลาอะไรเขาหรือเปล่านะครับเอาทีมงานกลับห้องส่งดีกว่าผมว่า
อ่า
อ่าครับผมเป็นไงครับอืม
ครับผม ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปฟังข่าวข้อมูลข่าวของเรานะครับ
ครับผม
หัวข้อข่าวเรามีอะไรบ้างครับคุณไผ่
โอ้วันนี้มีนานาสาระนะครับข่าวของผมนะ
ฮะ
เรื่องแรกเลยอสรจนะครับผมแต่เรื่องที่สองนี่เดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันตอนช่วงท้ายรายการ
อ่า อ่ะเอาเอา เอาเรื่องแรกก่อน
อ่า อ่ะเรื่องแรกนะครับผม
ครับผม
เป็นการอบรมอสรจนะครับในเรือนจำเขาพริกเรานี่แหละพี่หลัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอสรจนี่ย่อมาจากอะไรครับคุณไผ่
อสรจก็ย่อมาจากอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ
อ๋อ
นะครับผม
แล้วเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างครับ
หน้าที่ของเขานี่ก็น่าจะเป็นช่วยเหลือพยาบาลอะไรพวกนี้ครับผม
อ่า
อ่ะผมยกตัวอย่างให้ฟังดีกว่า
ครับ
อย่างเรือนจำของเราเนี่ย
ครับ
มันมี นักโทษอยู่กี่คน
ประมาณสี่พันกว่าคน
อ่าผู้ต้องขัง สี่พันกว่าคนทีนี้มีหมอกี่คน
ครับ มีหมออยู่สามท่าน
มีหมออยู่แค่สามท่านนะครับผมพอเพียงพอไหมคิดว่า
ครับ ก็ไม่น่าจะพอนะครับเพราะคนเยอะขนาดนี้
ใช่ครับผมนี่แหละจึงเป็นที่มาของโครงการอบรมอาสาสมัคร สาธารณสุขเรือนจำของเรานะครับหรืออสรจนี่แหละพี่หลัง
อ๋อ ครับ พอจะได้
ส่วนรายละเอียดอะไรยังไงนี่เดี๋ยว ทีมงานของเราไปรออยู่ที่นู่นแล้วนะครับเดี๋ยว
ครับ
เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า
ครับ
มี รายละเอียดยังไงบ้างนะครับผมเชิญครับ
ฮะ
ครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่ห้องอบรมงานบำบัดผู้ติดยาเสพติดนะครับซึ่งกำลังจัดอบรมอสรจอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนรายละเอียดของการจัดอบรมในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีคุณหมอที่รับผิดชอบโครงการนี้อยู่นะครับคุณหมออรวรรณเลิกตระกูลครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
หมอครับ การอบรมในครั้งนี้เนี่ยที่อบรมอยู่ในรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับ
รุ่นนี้เรามีผู้อบรมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนค่ะ
อ๋อครับแต่ก็ตอนนี้ก็มีแค่สามสิบห้าคนนะครับ
ใช่ค่ะ ในวันนี้จะมี
ทำไมถึงมีแค่สามสิบห้าคนล่ะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะเห็นว่า สามสิบห้า คนเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เราก็เลยต้องอาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ครับ
สองพันสิบเก้าโดยการที่เว้นระยะห่างนะคะทุกคนก็จะถูกเว้นระยะ
อืม ครับ
นั่งแต่ละที่นั่ง แล้วก็งดบุคคลภายนอกเข้าเรือนจำ
ครับ
โดยเราจะใช้ตัวช่วยโดย
อืม
ใช้โปรแกรม Zoom ในการที่
ในการในการอบรม
ใช่เราจะใช้โปรแกรม
ครับ
Zoom ในการช่วยเพื่อลดการนำบุคคลภายนอกเข้าเรือนจำค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อจากบุคคลภายนอกเข้าสู่เรือนจำประมาณนี้ค่ะ
ครับผมแล้วหลักสูตรหลักๆที่พี่น้องผู้ต้องขังเข้ารับการอบรมเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
หลักสูตรของเราก็จะมีตั้งแต่บทบาทของอาสาธารณสุขเรือนจำนะคะ
ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ มีเขาต้องรู้บทบาทตัวเองก่อนแล้วก็การดูแลผู้ต้องขังป่วยหรือเพื่อนผู้ต้องขังป่วย
อืม ครับ ครับ
การดูแลผู้ต้องขังป่วยจิตเวชในภาวะฉุกเฉิน
ครับ จะทำอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
อืม
รวมถึงการออกกำลังกาย การส่งเสริมสุขภาพประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วหน้าที่หลักๆเนี่ยของพี่น้องผู้ต้องขังที่ผ่านการอบรมเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ก่อนหน้านี้ค่ะ ด้วยด้วยอัตราของพยาบาลและผู้ต้องขังในเรือนจำที่มีพยาบาล
ครับ ครับ
สาม คน แต่ผู้ต้องขังเรามี
ครับ
สี่พัน กว่าคน ถ้าเรานับอัตราเล่นๆก็คือประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งพันสามร้อย คน ทำให้พยาบาลเนี่ยไม่สามารถดูแลผู้ต้องขังได้ทั่วถึง ต้องบอกแบบนี้นะคะ พอ
ครับ
พยาบาลดูแลไม่ไม่ทั่วถึงเราก็เลยต้องมีทีมอสรจมาเป็นผู้ช่วยค่ะ
อืม
พอมีเป็นผู้ช่วยเขาก็ต้อง เริ่มต้นตั้งแต่ในการดูเพื่อนเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกันว่าป่วยหรือเปล่ามีอะไรฉุกเฉินที่ต้องส่งสถานพยาบาลไหม
ครับ ครับ ก็คือดูแลในเบื้องต้นว่าจะต้อง
ใช่
อยู่ในระดับไหนใช่ไหมครับครับ
ใช่เขาต้องคัดกรองให้เราก่อนว่าแบบนี้ต้องส่งไปสถานพยาบาลนะ
ครับ
หรือแบบนี้คืออ
อืม
ดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหมออรวรรณเลิกตระกูลมากนะครับที่มาให้ความรู้และก็รายละเอียดต่างๆในการจัดอบรมในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ ผมวิชัยสู่แสงนะครับรายงานสดจากห้องอบรมงานบำบัดผู้ติดยาเสพติดครับผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ตวิชัยสุดแสงด้วยนะครับผมที่พาพวกเราไปรู้จักกับข้อมูลเชิงลึกของอสรจ
ครับ อ่า
นะครับเป็นไงพี่หลังเข้าใจแล้วป่ะเรื่องอสรจผม
อ่ะก็เข้าใจแล้วฮะสมมติว่าถ้าผมเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ไม่ต้องไปหาหมอแล้วใช่ไหมฮะ
มันมันไม่ขนาดนั้นพี่หลังคืออสรจเนี่ยนะครับเขาอบรมมานะครับให้สามารถที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผม
อืม ครับ
อย่างเช่นมีดบาดหกล้มเป็นแผลถลอกอะไรเงี้ยเขาก็ปฐมพยาบาลเราได้นะพี่หลัง
อ๋อ
แล้วก็ปวดหัวตัวร้อนนะครับเราก็ไปขอยากับเขาได้
ครับ อ่า
อ่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเราเจ็บป่วยหนักขึ้นมานะครับผมเขาก็จะพาเราไปหาหมอเหมือนเดิม
ครับ อ๋อก็ได้ไปหาหมอนึกว่าจะได้ไม่ได้ไปซะแล้ว
ใช่ <laughs> อยากไปหาหมองั้นเถอะ
ใช่สิฮะ
<laughs> มีที่ไหนนะคนอยากไปหาหมอแปลกจริงๆพี่หลังนี่ก็อ่ะแล้วข่าวที่สองของพี่หลังเป็นไงเห็นว่าวันนี้มีเรื่องดีๆมาพูดให้เพื่อนๆเขาฟังกัน
ครับ ครับ ก็ดีสิครับข่าวของผมเป็นข่าวดีเชียวนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการพักการลงโทษ
อ๋อเหรอครับผมมันดียังไงอะพักการลงโทษก็ปกติเขาก็ทำกันทั่วไป
ครับ แต่ก่อนก็ดีสิครับแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยได้ไงแต่รอบนี้ผมมีสิทธิ์ทำแล้ว
อืมเหรอ
ครับผมคุณไผ่รู้ไหมอยากรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงมีสิทธิ์ทำในรอบนี้
น่ะก็ไม่ได้อยากรู้ไม่ใช่ตัวผมเนี่ย
อ่ะถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้แล้วกัน
เอ้ยผมไม่อยากรู้แต่เพื่อนเขาก็อยากรู้กันอยู่แหมก็อธิบายให้เขาหน่อยเถอะ
ฮะ อ้าวแล้ว งั้นไปรับชมพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับ
นะ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ อาร์ต นิติรัตน์จันตรี นักทัณฑวิทยาชำนาญการ จากกลุ่มงานพักการลงโทษ กรมราชทัณฑ์วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกลุ่มงานพักการลงโทษ ที่ให้มาร่วมตอบคำถามให้กับผู้ต้องขังนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอส่งความห่วงใยนะครับแล้วก็ความปรารถนาดี ไปยังพี่ๆเจ้าหน้าที่เรือนจำและทัณฑสถาน รวมไปถึงผู้ต้องขังทุกๆคนนะครับให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมไปถึงนะครับฝ่าฟันวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นี้กันไปให้ได้ในเร็ววัน ก็ขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยอีกทางหนึ่งครับ และสำหรับคำถามที่เขียนจดหมายกันเข้ามาถามกันนะครับว่าถ้าต้องโทษจำคุกซ้ำในมาตราที่ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม และ เก้าสิบเจ็ด จะสามารถเสนอขอการพักการลงโทษมายังกรมราชทัณฑ์ได้หรือไม่ วันนี้นะครับผมมีคำตอบให้กับทุกคนแน่นอน ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับสามมาตรานี้นะครับว่ามีบทบาทและความสำคัญอย่างไรในส่วนของงานพักการลงโทษ แต่โดยความหมายองค์รวมแล้วนะครับนั่นก็นั่นก็คือเป็นการหมายรวมถึงศาลที่เพิ่มโทษฐานกระทำผิดซ้ำซึ่งจะปรากฏมาตราดังกล่าวอยู่ในหมายจำคุกสำหรับผู้ที่กระทำผิดซ้ำนั่นเองครับ สำหรับมาตราแรกนะครับมาตรา เก้าสิบสอง ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเขาก็ได้แบ่งเป็นออกสองกรณีด้วยกันสำหรับศาลที่จะเพิ่มโทษให้กับผู้ต้องขังที่จะกระทำผิดซ้ำนะครับนั่นก็คือกรณีแรกสำหรับผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการต้องโทษจำคุกและกระทำผิดซ้ำระหว่างต้องโทษจำคุกครับส่วนกรณีที่สองก็คือผู้ต้องขังที่ได้มีการพ้นโทษไปแล้วแล้วก็มีการหวนกลับมากระทำผิดซ้ำภายในระยะเวลาห้าปีนับตั้งแต่วันที่มีการพ้นโทษในคราวก่อนนะครับโดยสองประเด็นนี้นะครับทางศาลจะมีการเพิ่มโทษให้หนึ่งในสามให้กับคดีล่าสุดด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนายเอเคยถูกจำคุกฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วต่อมาเวลาผ่านไปไม่เกินห้าปีนะครับหลังจากที่มีการพ้นโทษในคดีแรกไปแล้วนายเอได้หวนกลับมากระทำผิดซ้ำในคดียาเสพติดนะครับศาลจึงสั่งจำคุกเป็นเวลาสามปีด้วยกันและศาลได้เพิ่มโทษหนึ่งในสามให้กับคดีล่าสุดของนายเอด้วยก็คือหนึ่งปีฉะนั้นแล้วนะครับนายเอจะได้รับโทษในครั้งนี้อยู่ที่สี่ปีสำหรับมาตราที่เก้าสิบสองนี้ครับ ต่อไปนะครับมาตรา เก้าสิบสาม ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับก็จะล้อกับมาตราที่ เก้าสิบสอง เลยทั้งสองประเด็นแต่ว่าจะมีการแตกต่างกันนะครับในส่วนของการพิจารณาฐานความผิดที่จำแนกไว้ในอนุมาตรา เก้าสิบสาม วงเล็บหนึ่งถึงสิบสาม นะครับที่มีด้วยกัน สิบสาม ฐานความผิดด้วยกันเช่นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักรความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชนเป็นต้นนั่นเองครับและมาตรานี้นะครับยังรวมไปถึงระยะเวลาการกลับมาในการกระทำผิดซ้ำด้วยซึ่งระบุไว้ก็คือไม่เกินสามปีศาลจะมีการลงโทษเพิ่มกึ่งหนึ่งสำหรับความผิดล่าสุดนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนายบีเคยถูกจำคุกฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อมาครับเวลาผ่านไปไม่เกินสามปีนายบีคนนี้แหละครับได้หวนกลับมากระทำผิดซ้ำโดยการฆ่าคนตายในอนุมาตราเดิมศาลจึงสั่งจำคุกยี่สิบปีครับและศาลก็ได้เพิ่มโทษกึ่งหนึ่งสำหรับความผิดล่าสุดนี้อีกสิบปีฉะนั้นนายบีนะครับจะได้รวมโทษเป็นสามสิบปีในมาตราที่เก้าสิบสามนี้ครับ และต่อไปนะครับสำหรับมาตรา เก้าสิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ได้แบ่งเป็นสองกรณีคล้ายๆกับประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ เก้าสิบสอง เลยนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับศาลจึงมีการเพิ่มโทษครับ และคราวนี้นะครับเราก็มาดูกับคำถามที่ผู้ต้องขังถามกันเข้ามานะครับว่าในมาตรา เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม และ เก้าสิบเจ็ด เนี่ยจะสามารถเสนอขอการพักการลงโทษมายังกรมราชทัณฑ์ได้หรือไม่นะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมก็ขอบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้การพักการลงโทษของเรามีทั้งสิ้นสองประเภทด้วยกันในประเภทแรกนะครับก็คือการพักการลงโทษกรณีปกติสำหรับผู้ต้องขังที่ได้รับการเพิ่มโทษในมาตราดังกล่าวนี้นะครับบอก ไว้เลยนะครับว่าไม่สามารถเสนอขอการพักการลงโทษมายังกรมราชทัณฑ์ได้ เนื่องจากได้ถูกบัญญัติไว้ในกฎกระทรวงกำหนดประโยชน์นักโทษเด็ดขาดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในความว่าจะต้องมีคุณสมบัติต้องโทษจำคุกครั้งแรก ฉะนั้นนะครับผู้ต้องขังคนไหนที่ได้รับมาตรา เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด ในการพักการลงโทษกรณีปกติไม่สามารถเสนอขอการพักการลงโทษมาได้นะครับและสำหรับประเภทที่สองนะครับการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษนะครับปัจจุบันนะครับกรมราชทัณฑ์ได้มีโครงการอยู่ทั้งสิ้น แปด โครงการเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาผู้ต้องขังล้นเรือนจำนะครับตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ได้สอดคล้องกับตัวบทกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎกระทรวงกำหนดประโยชน์ของนักโทษเด็ดขาดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโดยทั้ง แปด โครงการนี้นะครับผู้ต้องขังจะต้องจำมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของกำหนดโทษหรือไม่น้อยกว่า หก เดือนแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่านะครับซึ่งแต่ละโครงการเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติแต่ละโครงการที่ไม่เหมือนกันโดยจะมีเพียงแค่สองโครงการแรกเท่านั้นนะครับที่จะให้สำหรับผู้ต้องขังที่ จำคุกครั้งแรกเข้าโครงการนี้ได้ก็คือโครงการกำลังใจในพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและโครงการนักโทษเด็ดขาดที่มีโทษระยะสั้นครับ คราวนี้นะครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังกันไปนะครับสำหรับผู้ต้องขังที่ได้รับสามมาตราดังกล่าวหรือว่ากลุ่มผู้ต้องขังที่กระทำผิดซ้ำนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีอีกหกโครงการนะครับสำหรับการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษที่ผู้ต้องขังได้รับมาตราดังกล่าวนี้หรือว่ากลุ่มผู้ต้องขังที่กระทำผิดซ้ำสามารถเสนอขอการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษได้ถึงหกโครงการด้วยกันเลยทีเดียวสำหรับโครงการแรกนะครับโครงการเรือนจำโครงสร้างเบา สอง โครงการชุมชนบำบัด สาม โครงการลูกเสือวิวัฒน์เพื่อพลังแผ่นดิน สี่ โครงการผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ห้า โครงการเจ็บป่วยร้ายแรงพิการหรือมีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป และโครงการที่ หก ครับ โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดและผู้ค้ารายย่อยหรือที่รู้จักกันในนาม บี เอ็ม ซี นั่นเองครับและนี่ก็คือ หก โครงการสำหรับผู้ต้องขังที่กระทำผิดซ้ำรวมไปถึงผู้กลุ่มผู้ต้องขัง ที่ได้รับมาตราสามมาตราดังกล่าวสามารถเสนอขอการพักการลงโทษมาได้ครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วนะครับหากไม่ปรากฏหลักฐานในส่วนของมาตราที่ปรากฏอยู่ในหมายจำคุกนะครับทางเจ้าหน้าที่เรือนจำและทัณฑสถานเนี่ยสามารถพิสูจน์ในส่วนของเอกสารประกอบได้ว่าผู้ต้องขังรายนั้นจำคุกซ้ำมาแล้วหรือเปล่านะครับ สามารถดูได้จากเอกสารทะเบียนประวัติผู้ต้องขังรทร้อยหนึ่งนะครับระบบข้อมูลผู้ต้องขังกรมราชทัณฑ์แล้วก็ศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกระบวนการยุติธรรมหรือที่รู้จักกันในนาม ดี เอ็กซ์ ซี นั่นเองครับ เอาละครับวันนี้ก็เชื่อว่าผมก็สามารถตอบคำถามให้กับผู้ต้องขังได้คลายข้อสงสัยไปบางส่วนแล้วแต่ก็เชื่อว่ายังมีผู้ต้องขังอีกหลายๆท่านนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับงานพักการลงโทษสามารถเเขียนจดหมายนะครับสอบถามกันเข้ามาได้และถ้าผมมีโอกาสนะครับก็จะมาตอบคำถามให้กับผู้ต้องขังทุกๆท่านในส่วนของงานพักการลงโทษครับวันนี้ผมนายนิติรัตน์จันตรีนักทัณฑวิทยาชำนาญการก็หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก กองพักการลงโทษ สำนัก ทัณฑปฏิบัติกรมราชทัณฑ์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราเป็นไงบ้างครับคุณไผ่
ครับผม ครับ
ข่าวผมข่าวดีไหม
อืมนี่คิดว่าดีแล้วเหรอ
ดีเลยครับดีสำหรับผมเลยครับผมสามารถพักการลงโทษได้เลยอ่ะ
ล่ะ
ทุกปีผมไม่ได้ผมไม่มีสิทธิ์เลยนะแต่ว่าปีนี้เออสุดยอดเลยครับข่าวดีสำหรับผม
ก็ก็อาจจะเป็นข่าวดีนะครับแต่ถ้ามาเทียบกับข่าวผมแล้วผมคิดว่าข่าวนี้เบาไป
ฮะ ข่าวคุณข่าวดีอีกแล้วเหรอ
อื
ข่าวดียังไงฮะข่าวอะไร
ม คุณรู้ไหมตอนเนี้ยเขาประกาศอภัยโทษแล้ว
ฮะ มีอภัยแล้วเหรอ
อ้าวใช่ มันล้อเล่นกันได้เหรอเรื่องอย่างนี้
พูดเป็นเล่นจริงเหรอ
อืมจริงดิครับผม
อ๋อนี่เหรอไหนผมขอดูหน่อย
นี่ ดูเลยนี่เป็นไงอ่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเอง
อ่า
อ่าเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันกับเพื่อนๆเขานะครับผม
ครับ ครับครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม
ครับ
ทรงพระราชดำริเห็นว่าในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
เพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ควรสมควรพระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องพระราชทัณฑ์ เพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้นกลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป
อื
เป็นไง
มดีจริงๆด้วย
พี่หลัง อืมนี่มาไม่น้อยด้วยนะเนี่ยคดีทั่วไป
ครับ
หนึ่งในสอง
คดีทั่วไปหนึ่งในสองเลย
อืมคดียาหนึ่งในห้า
คดียาหนึ่งในห้า
เป็นไงล่ะปัดโท
โอ้ แต่ผมกลัวผมไม่ได้แล้ว
อ่ะทำไมอีกอ่ะ
เพราะสองลูกนี่ผมไม่ได้เลยผมติดสองเจ็ดเจ็ดไง
อ๋อคดีเพศเหรอ
ครับคดีเพศเกี่ยวกับเพศ
ไม่ต้องเสียใจไป
ทำไม
ผมอยากจะบอกว่าอภัยลูกนี้สองเจ็ดเจ็ดก็ได้
ฮะพูดเป็นเล่นได้จริงๆเหรอ
เอาได้สิ นี่ไงท้ายพระราชกฤษฎีกา
เอ้า ผมก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
เขียนบอกไว้อยู่เนี่ยได้สิครับนี่ตามมาตรานี้เลย
เหรอครับ ไหน
มาตราแปดพี่หลัง
ครับ
นี่นี่นี่ นะครับ มาตราแปดภายใต้บังคับมาตราเก้ามาตราสิบมาตราสิบเอ็ดและมาตราสิบสาม
อ่ะ
นักโทษเด็ดขาดซึ่งต้องโทษตามบัญชีลักษณะความผิดท้ายพระราชกฤษฎีกานี้
ครับ
ให้ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดโทษดังต่อไปนี้ชั้นเยี่ยมหนึ่งในสาม
ชั้นเยี่ยมหนึ่งในสามเลยเหรอ
อ่าฮะ แล้วเราชั้นไหนอะ
ผมอยู่ชั้นสาม
ไม่ใช่สิเอา
<laughs> อ๋อชั้นชั้นนี่เหรอผมอยู่ชั้นกลาง
อืม เราอยู่ชั้นกลางนะ
ครับ
ชั้นกลางเราก็เปิดไปดูหน้านี้
ชั้นกลางชั้นกลางผมได้
ไหนดูสิ โอ้โหได้หนึ่งในหกพี่หลัง
ได้หนึ่งในหกเลย
อืม
อ่ะ ได้เยอะนะเนี่ยหนึ่งในหกนะ
อ่า
อย่างผมโทษผมเก้าปี
โทษเก้าปีใช่ไหมอ่ะหกปีก็ได้ปีหนึ่งละ
ฮะ หกปีได้ปีหนึ่งเหลือห้า
อืม เหลืออีกสามปี
สามปีหกเดือนปีหก
ได้หกเดือน เป็นปีหกเดือนแล้วอืมแล้วจำมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่ะผมจำมาแล้ว สองปี
จำมาตั้งสองปีแล้วอ่ะแล้วหักลบกบหนี้ลงไปจะเหลือเท่าไหร่ล่ะคิดว่า
ครับ หักมาสองปีปีหก
อืม
เหลือห้าปีกว่า
ไม่สิ
ห้าปีกว่า
หักวันจงวันจำแล้วผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณสี่ปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ยของพี่เนี่ย
ๆอ๋อครับ
อืม ตามนี้เลยอืมเป็นไง
ฮะ แล้วแล้วคุณไผ่นะฮะได้เยอะไหม
ของผมแล้วแอบของผมผมคดียา
คดีอะไร อ๋อคดียา
อืมหนึ่งในห้าพี่หลังหนึ่งในห้า
หนึ่งในห้าชั้นอะไรครับเนี่ย
ฉันเยี่ยมสิ
ชั้นเยี่ยม
เยี่ยมแล้วอืมโทษสิบปีพี่หลังคิดดูหนึ่งในห้าผมจะได้กี่ปี
อ๋อ ครับ หนึ่งในห้าสิบปีก็ได้สองปีเลยนี่โอ้โห
สองปีเต็มๆโอ้โหเป็นไงครับผมจำมาแล้วหักวันจงวันจำแล้วนะก็จะเหลืออยู่แค่เท่าไหร่ห้าปีกว่าๆ
ได้เยอะ ฮะ อืมนี่คือข่าวดีแล้วนะครับ
เป็นไง อาจจะไม่ได้กลับแต่ลดเยอะอะพี่หลังอยากบอกอยู่นะครับผม
ครับ อ่ะ
สำหรับข้อมูลนะครับผม
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยว แต่ละแดนนะครับจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปติดให้ที่บอร์ดนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับผมไปดูนะครับว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมก็ลอง บวกลบคูณหารกันดูนะครับผมเล่นๆนะครับผมแล้วในระหว่างที่รอป้ายจริงนะครับ
ครับ อือก็เป็นข่าวดีเลยนะฮะ
เป็นข่าวดีมากครับผม
ครับข่าวที่ผู้ต้องขังรอคอยเลย
อือฮึ
ครับ
และสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับผม
ครับ
ก็คงจะน้อยนะอ่า
แกก็ไม่ต้องเสียใจไป
อือฮึ
คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปแล้วขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้กลับบ้านเร็วๆด้วยนะฮะ
ครับผม
แต่คนที่ได้แล้วยังไม่ได้กลับก็ไม่ต้องเสียกำลังใจไปเพราะพวกเรา
อือฮึ
มีกำลังใจมาให้คุณนะครับ
ครับผม
เป็นช่วงกำลังใจจากทางบ้าน
อ๋อ
ฮะ
มันเป็นยังไงอะพี่หลัง
ช่วงกำลังใจจากทางบ้านนี่ก็จะเป็น พี่น้อง เอ่อญาติพี่น้องผู้ต้องขังส่งคลิปมาให้เรามาให้กำลังใจพวกเราจากทางบ้าน
อือฮึ อ๋อ เอาเหรอ
ครับเราก็ต้องไปลุ้นลุ้นว่าจะเป็นญาติใคร
อ๋อ เหรออ๋อเดี๋ยวนี้รายการของเรานี่มีการส่งคลิปมาจากญาติญาติทางบ้านแล้วเหรอ
อ่า ใช่ใช่ฮะมิติใหม่
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆมันเป็นยังไง
กำลังใจจากทางญาติอ่า มันก็ ถ้าจะเป็นยังไงก็ขอจบกับคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับพวกเราสองคนและทีมงาน
อือฮึ ครับผม
เรื่องเล่าเขาพริกก็ขอจบคลิปนี้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับ
เราสองคนก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นภรรยาของผู้ต้องขังที่อยู่ในเขาพริก อยากจะฝากกำลังใจถึงผู้ต้องขังทุกคนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้กำลังเหนื่อยหรือท้อ ขอให้สู้ๆกับสิ่งที่เจออยู่ณตอนนี้ ยังมีครอบครัวที่รออยู่เสมอ รอการกลับมาของพวกคุณ ขอให้ทุกคนสู้ๆ เหมือนที่พวกเราสู้นะคะ คนติดไม่ท้อ คนรอไม่ทิ้ง ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สู้ๆนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นพี่ของผู้ต้องขังที่อยู่ที่เขาพริกนะคะ วันนี้อยากจะมาให้กำลังใจผู้ต้องขังทุกๆคน ให้อดทนเข้มแข็งตั้งใจศึกษาหาความรู้จากที่ทางเขาพริกได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า อาจจะทำให้ญาติหลายๆ คนไม่สามารถไปเยี่ยมผู้ต้องขังที่เขาพริกได้ แต่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ ทางญาติและเจ้าหน้าที่กำลังปรับปรุงระบบใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำให้ญาติและผู้ต้องขังได้พูดคุยกันง่ายขึ้น สะดวกขึ้น รวมถึงผู้ต้องขังที่ไม่เคยมีญาติไปเยี่ยม หรือว่าผู้ต้องขังที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่ต่างจังหวัด คุณจะได้พูดคุยกับญาติพี่น้องของคุณแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนอดทนเข้มแข็ง แล้วก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับออกมา มาหาคนที่คุณรัก มาหาคนที่คุณห่วงใย อ้อมกอดพวกเขายังรอพวกคุณเสมอนะคะ ถึงตัวพวกเราจะห่างไกลกันแต่ใจพวกเราก็ไม่เคยห่างกันยังรักและห่วงใยพวกคุณเสมอนะคะ อดทนเข้มแข็งและสู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ในฐานะแม่คนหนึ่งที่มีลูกเป็นผู้ต้องขังอยู่ในเขาพริก มีความรู้สึกยินดี ที่วันนี้ ได้มีโอกาสมาพูดให้กำลังใจผู้ต้องขังที่อยู่ในเขาพริกทุกคน อยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะ ขอเพียงเราอดทน และเข้มแข็ง จุดหมาย ก็ยังคงอยู่ไม่ไกล ดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ มอบให้ผู้ต้องขังทุกคน ขอให้ดูแลตัวเองและรักษาสุขภาพให้ดีๆ เราจะรอไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน สู้ๆนะคะ